ไฟแดงเลย
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะไฟไหม้หนักมากนะครับ ไม่รู้ตรงไหนนะฮะ แต่ว่าเอ่อมองไปหุยมีการระเบิดครับ มีการระเบิด
อุ๊ยไม่ได้แล้ว
มองไปแล้วเป็นจุดเหมือนตรงเอ่อตรงแยกแยกไฟแดงหมอสีนะครับ น่าจะตรงนั้นพอดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปจุดเกิดเหตุให้ใกล้ที่สุดนะครับ นะฮะ แล้วก็เพิ่งจะไหม้เมื่อกี้เลยนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งขับผ่านมานะฮะ หุยรุนแรงมาก รุนแรงมากนะครับ ไฟกำลังลุกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะถ่ายทอดเอ่ออย่างต่อเนื่องนะครับ เหมือนจะเป็นบนสะพานลอยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันสะพานลอย
มันอยู่ในที่สูงเหมือนกันนะ
แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งขับผ่านมาเองอะ
อ๋อ ตรงนั้นมันมีไอ้นี่นี่
นี่หมอสีแล้วนี่ไม่ใช่
เอ่อเอ่อมีตรงไอ้รถรถรถบัสรถเมล์หรือเปล่าตรงนั้นอะ
ใช่เหรอ ไม่แล้วเรากำลังจะขับผ่านนะป๊า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊มน้ำมันหรือเปล่าอะ ตรงนี้ปั๊มน้ำมันปตท
ปตทไม่อีกแล้วเหรอ?